เอาลูกทุ่งไหมครับ
เอาลูกทุ่งเอาลูกทุ่งเราชอบ
โอ้โห เดี๋ยวผมเอาละ เอาลูกทุ่งเหรอ
ใช่ใช่
เราร้องไม่เป็นนะร้องเพลงไม่เป็น
เธอไม่ต้องเขินหรอกนะ
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่า ไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน
อุ้ย
ได้แค่นี้นะครับ
เธอเป็นนักร้องปลอมตัวมาแน่เลย
อืมไม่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 เจอไม่เจอ
อยากเขินอยากเขิน
โอ้ย อะไรเนี่ย
โต้นะพี่ก็ยิงเอง
เฮ้ยคอนดีเจติดว่ามิน
อ่ะ
ติดบอกกับเขาแล้ว ติดบอกกับเขาแล้ว
ดีใจด้วยนะ
เธอเราก็ติดเหมือนกันเธอดีใจกับเราด้วยเธอดีใจกับเราบ้างสิเราก็ติด
ที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที
โอ้โห
เหมือนกัน
โควิดติด3 คนแล้วที่เราไม่ธรรมดาเนี่ย
เธอแต่เราโง่นะเราเติมเยอะเฉยๆอะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับ
แต่ชุดสวยไว้ก่อน
แบกด้วยครับ
อ้าวตายแล้ว
ใส่ชุดสวยไว้ก่อน
ใช่ขู่ฝั่งตรงข้าม
ทำไมคุณพูดอย่างนี้อะครับ คุณรู้ไหมว่าชุดแต่ละชุดที่มันจะได้มา เออกูเป็นไรเนี่ยมาหนึ่งผมล้อเล่นนะ
<laughs>
พี่โกรธผมปะเนี่ยพี่ปิดไมค์หนีไปเลยอะ
อุ้ยเธออะเธอน่ะกรอบทองแล้วเธอบอ
จบแล้ว
เขาโกรธกูแน่เลย
กว่าเธออ่อนได้ไงเธอบอกว่าเธออ่อนได้ไงเนี่ยกรอบเธอกรอบทองอะ
เติมได้ครับ
มันย้อมมาเฉยครับมันย้อมมาเฉยจริงๆนะ
อ๋อ มันซื้อได้เหรอนั้นน่ะ
ใช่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 
ใช่ครับ
มันคือได้
อ๋อ ตานี้เราที่หนึ่งแน่นอนเพื่อนเราดูโหดมาก
ช่วงยุคโควิดมันเลยต้องขายแพง
ไม่ซื้อเติมมา <laughs> ดูเสียงข่าวเนี่ย
เพื่อนไม่รู้ซะแล้วสินะเพื่อนพูดอย่างเงี้ย
อะไร
ตาที่แล้วยังมา
เธอเรากระโดดลงไปตายสองรอบแล้วอะ
โดนเลสโซโดนนู่น อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาที่ ตาที่แล้วยังสุน
อีกสักรอบคงไม่เป็นไรหรอกอีกสักรอบคงไม่เป็นไรหรอกครับใช่ไหมอีกสักรอบไม่เป็นไรหรอก
ตานี้เธอช่วยเราด้วยนะเราอยากบวกอะ ไม่ใช่บวกกับมันนะเราอยากแต้มบวกอะเธอ
อยากอ่านอุ้ย อ๋อ
อ๋อ
เราไม่ได้อยากบวกกับศัตรูนะเราอยากบวกแต้มอะ
กำลังพาวิ่งหนีไปยิงเลย
ได้เราชอบเลยพาวิ่งอะ
วิ่งไปยิงอะนะชอบจริงเลย
ไม่วิ่งหนีวิ่งหนี
อยากแต้มลบเหรอเธอ อ๋อวิ่งหนี
วิ่งหนีสิเธอจะไปวิ่ง
งงเลย ไม่ใช่ของเพลงอ่ะ
เพื่อนเจช่วยเต็มที่แล้ว
ไม่ต้องพูดเลยบอกว่าอยู่ฝั่งนู้นก็ไม่เคยฟังกันน่ะ
เอาเห็นแล้ว
เห็นอะไรเห็นอะไรให้มันโดนยิงเห็นอะไรให้มันโดนยิงอ่ะสามสี่ 40เลือดอะไรแค่นั้นแล้วก็ไม่มียาแล้วก็ตายกันหมดเลยก็ตายกันหมดเลยอ่ะ
มันโผล่มาพอดีไง ก็ตึ
เอาเธอใจเย็นมันผ่านไปแล้วเธออดีตแต่มันผ่านไปแล้วเธอ
แล้วก็ตัวกา เออบ้านไปแล้ว
เออมันเป็นอดีตไปแล้วมันผ่านไปแล้วเธออย่าเสียใจสิ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง โอ้อย่าร้องเพื่อน
มึงลบนิดเดียวเอง
ช่วย ช่วยเยอะเลยครับรอบนี้จะต้องเจ็บใจมันยิงกูตายอะ
ใจเย็น เสียงเริ่มไม่ใช่เพื่อน
เออเสียงเร็วใช่
อ๋อได้ โอเค
<laughs>
<laughs> จบแล้ว
เพื่อนหมวกสาม
สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้
เรื่องน้องพระเคน
เสียงเธอเพราะเกินอ่ะ
ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ
ขอสองเม็ดไม่ดาว
สุดท้ายฉันก็แพ้เลยแมวเดี๋ยวไม่ลอง
เอ้าโอ้โหเรารอฟังเธอขออีกเพลงได้ปะ ไม่ใช่เพลงเนี้ยมีอีกปะ
เพลงอะไรอ่ะ
เธอร้องเพลงอะไรได้บ้างเอาแบบเพราะๆอ่ะ
อืม มันไม่เพอเลยอะสิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
นะขอท่อนหนึ่ง เอาเพลง เอาเพลงอะไรดีแน่
เอาลูกทุ่งไหมครับ
เอาลูกทุ่งเอาลูกทุ่งเราชอบ
โอ้โห
เดี๋ยวผมเอาละ เอาลูกทุ่งเหรอ
ใช่ใช่
เราร้องไม่เป็นน่ะร้องเพลงไม่เป็น
เธอไม่ต้องเขินหรอกนะ
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
โห
กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่า ไกล
เออ
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน
อุ้ย
ไม่ได้อีกแล้วเหรอ
เธอเป็นนักร้องปลอมตัวมาแน่เลย
อืมไม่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 เจอไม่เจอ
อย่าเขินอย่าเขิน
โอ๊ย อะไรเนี่ย ผมไม่ใช่นักร้องนะ
เพราะมากเมื่อกี้มินร้อง
เฮ้ย อะไรฝั่งตรงข้ามเต็มเลยอ่ะ ครับ
เมื่อกี้มินร้องใช่ไหมมิน
ใช่ครับ
เราว่านะเธอชื่อเหมือนคนที่อยู่กับมิกาเซ่เลยอะ
ใครครับ
เธออย่าเลิกลากเธออย่าเลิกลากเธออย่าเลิกลาก
อ๋อเลิกล่าใช่ไหมเออไม่ใครครับ
<laughs>